มีคนคุยแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเรา เราจะรู้ได้ยังไงคะ ให้ดูความรู้สึกของตัวเองนะคะ ว่าเราคุยแล้วเราสบายใจหรือเปล่านะคะ เราชอบหรือเปล่า เราต้องมีสเปคชัดเจนนะคะ แล้วก็คำทักทายที่เขาทักเรา เรามีความรู้สึกว่าอยากตอบหรือเปล่า ถ้าเราอยากตอบเราก็ตอบ ไม่อยากตอบเราก็ไม่ตอบ แล้วก็บทสนทนาที่คุยกัน เรามีความสบายใจที่จะคุย เราอยากรู้จักเขาต่อหรือเปล่า ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่สนใจเราก็ไม่ต้องคุยนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลว่าเขาคิดยังไงกับเรานะคะ เราก็ดูให้ออกนะคะ เพราะว่าผู้ชายในเว็บไซต์นะคะมี 3 ประเภทนะคะ ก็คือ 1 คนที่หาคู่จริง ๆ ก็มีอยู่เยอะนะคะ 2 คนที่เข้ามาคุยเรื่องอย่างว่านะคะ มาหาความสนุกบนโลกออนไลน์เว็บไซต์หาคู่นะคะ แบบที่ 3 ก็คือนักต้มตุ๋นหลอกลวงนะคะ พวกนักต้มตุ๋นเขาก็จะเอาผลประโยชน์นะคะมาล่อเรานะคะ ดังนั้นเราก็มีหน้าที่ดูให้ออกว่าใครเป็นใครนะคะ โดยที่ใช้ความรู้สึกของเราเลือกว่าเราจะคุยกับใครนะคะ เราไม่ชอบใครเราก็ไม่ต้องคุยต่อนะคะ คุยต่อเฉพาะคนที่เราคุยแล้วรู้สึกดีรู้สึกสบายใจค่ะ